สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ห้านะคะสำหรับการเรียนออนไลน์ในวันนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมการเล่านิทานนะคะให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับนิทานที่คุณครูมาฝากนะคะเพื่อให้ทันกับยุคของโควิด สิบเก้า ก่อนที่เราจะออกกำลังกายกันก่อนที่เราจะฟังนิทานกันคุณครูก็มีเพลงนะคะการออกกำลังกายมาฝากเพื่อเป็นการกระตุ้นให้เด็กเนี่ย ได้ออกกำลังกายแล้วก็เคลื่อนไหวแล้วก็ก่อนจะรับชมนิทานเนี่ยคุณครูก็จะมีเพลงมาฝากนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมเพลง การออกกำลังกายกันก่อนดีกว่า นะคะ
ก็ต้องเต้นตามพี่เอ็มนะคะเต้นให้จบเพลง
อ้าว
ใครเต้นได้พี่เอ็มจะชวนน้องๆมาเต้นให้พี่เอ็มดูหน่อยในรายการขบวนการฟันน้ำนมพร้อมไหมคะ
เดี๋ยวเด็กๆมาเต้นกับพี่เอ็มนะคะ เพื่อให้เด็กๆเนี่ย
ถ้าพร้อมแล้วเพลง
มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยนะคะ
มา
พร้อมหรือยังคะตามพี่เอ็มมาเร็ว อ้าวขยับร่างกายตามพี่เอ็มเลยค่ะ อ่ายกขาอ้าวอ้าวยกขาด้วย อ้าว กายออกกำลังกัน ออกกำลังกายและแสงตะวันยามเช้าออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกแสงตะวันไปกัน
กับคนยีราฟคอยาว
ยาวยาว
คนยีราฟตัวยาว
ยาวยาว
คนยีราฟขายาว
ขายาว ยาวยาว
พวกเรา
สูงสูงอ้าวมาออกกำลังกายกันก่อน
คอ ยาว
ยาวยาว
คนยีราฟตัวยาว
ยาวยาว
คนยีราฟขายาว
พวกเราสูงสูง อ้าวลองขยับกันดูนะคะ อ่ายกขาเลยค่ะ อ้าว อ้าว ออกกำลังกัน กำลังกันรับแสงตะวันยามเช้าออกกำลังกาย ออกกำลังกัน แสงหาใส่กัน
กับคนกระต่ายว่องไว
เก้าย่ำย่ำหนึ่ง ชิดเก้า เก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำสามเก้าชิดเก้าย่ำ ย่ำย่ำย่ำเจ็ด อ้าว ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์
กับคุณกบ
ย่อยืดหนึ่งสองเป็นกบย่อยืดสามสี่เป็นกบยืด ห้าหกเป็นกบยึกยัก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 ยึก
กับคุณกบย่อยืด
หนึ่งสองเป็นกบยืด
ย่อยืด
สามสี่เป็นกบย่อยืดห้าหก กบยึกยัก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 อ่า ต้องไหว ไหว เอาละค่ะ เอาละค่ะทีนี้เมื่อเราออกกำลังกายเสร็จแล้ว นะคะ เราก็มาเรียนรู้นิทานที่คุณครูเอามาฝากวันนี้กันนะคะเดี๋ยว คุณครูจะมีพอยต์นะคะให้เด็กๆชมนิทาน อ้าวนิทานเรื่องนี้ชื่อว่าอีเล้งเค้งโค้งอยู่ นิทานเรื่องนี้ นะคะสักครู่นะคะ เอาละค่ะ นิทานเรื่องนี้ชื่อว่าอีเล้งเค้งโค้งอยู่บ้านต้านโควิด นะคะ เดี๋ยวดิอีเล้งเค้งโค้งอยู่บ้านต้านโควิดโดยคุณครูชีวันสร้างสรรค์คุณครูชีวันสร้างสรรค์คือนักแต่งนิทานระดับประเทศนะคะวันนี้คุณครูพี่แนนก็ขอหยิบนิทานของคุณครูชีวันมาเล่าให้กับเด็กๆฟังนะคะ อีเล้งเค้งโค้งอยู่บ้านต้านโควิดโรคร้ายคุกคามลามไปใหญ่โต เรื่องจริงไม่โม้โควิด สิบเก้า เหตุการณ์น่าเศร้าไม่ส่งเสียงเพลง โรคร้ายที่กำลังคุกคามเราตอนนี้ชื่อว่าโรคร้ายอะไรคะเด็กๆสามารถตอบคุณครูได้ไหมคะ อ้าวใช่ค่ะโควิด สิบเก้า นะคะ อ่านเล่นทำงานอยู่บ้านต้านโรคอย่าไปเสี่ยงโชคนอกบ้านรับเชื้อหมอบอกต้องเชื่อทำเพื่อตัวเองคุณหมอบอกว่าให้อยู่ที่ไหนนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกใช่ค่ะคุณหมอบอกว่าให้เราอยู่บ้านนะคะอย่าออกไปนอกบ้านรับเชื้อตอนนี้นะคะ อ้าวกินกินอาหารร้อนช้อนกลางช้อนตน อย่าใช้สับสนไม่ปะปนกันของเธอของฉันกินกันพุงกลางเวลาทานอาหารเราต้องใช้ช้อนช้อนอะไรคะ กินอาหารร้อนช้อนกลางนะคะ เดินทางไปไหนให้ใส่หน้ากากปิดจมูกปากไม่ยากจงทำเจ้าห่านขอย้ำเชื้อไม่กล้ำกลายเวลาออกไปข้างนอกต้องใส่อะไรนะ ตอบคุณครูพี่แนนได้ไหมคะ ใช่ค่ะต้องใส่หน้ากากนะคะ ต่อไป ซื้อของเตรียมไว้หรือไปธุระให้จำไว้นะมีระยะห่าง หน้าหลังหน้าหน้าหลังด้านข้างห่างกันสองเมตรเอเจ้าห่านบอกว่าเวลาออกไปธุระข้างนอกระยะห่างที่ต้องห่างกันกี่เมตรคะ ใช่ค่ะเราต้องห่างกันสองเมตรนะคะ มันอ่านมันล้างมือหยิบถือสิ่งใดสะอาดปลอดภัยไวรัสถูกล้างเจ้าห่านยิ้มกว้างส่งเสียงเป็นเพลงเจ้าห่านบอกว่าก่อนที่จะ หรือว่าหยิบจับอะไรแล้วต้องล้างมือบ่อยๆหมั่นล้างมือบ่อยๆเพื่อล้างไวรัสหรือว่าล้างเชื้อโรคนะคะเด็กๆต้องทำล้างมือบ่อยๆเอ๊ะแล้ววิธี ขั้นตอนการล้างมือมีกี่วิธีแล้วคะเด็กๆยังจำได้ไหมคะ คลิปก่อนหน้านี้คุณครูพี่แนนเคยสอนเด็กๆไปแล้วมีกี่วิธีคะ ใช่ค่ะมีเจ็ดวิธีนะคะเด็กๆอย่าลืมทำกันด้วยนะคะ หมอพยาบาลทำงานหนักนะอย่าเพิ่มภาระช่วยกันอยู่บ้านสู้อีกไม่นานผ่านพ้นโรคภัย อ่ะใครเป็นคนบอก อ่าให้เราอยู่บ้านนะใครคะ ใช่ค่ะคุณหมอพยาบาลนะคะบอกว่าให้เราอยู่บ้านก่อนตอนนี้นะคะ โควิดเบียดเบียนเรียนรู้แบ่งปันไม่เอาเปรียบกันสร้างสรรค์ช่วยเหลือเมตตาเอื้อเฟื้อเติมเชื้อความดีต้องชนะโลกนี้เพื่อเพิ่มเสียงเพลงอีเล้งเค้งโค้งในเด็กๆพูดตามคุณครูพี่แนนสิคะอีเล้งเค้งโค้งนะคะอ่าการแบ่งปันเนี่ยตอนนี้จะมีตู้แบ่งปันนะคะในจังหวัดสงขลามีหลายตู้มากเลยคุณครูพี่แนนก็เคยไปใส่ในตู้แบ่งปันนะคะอ่าเด็กๆที่มีของเหลือใช้หรือว่าเหลือกินนะคะก็สามารถนำไปใส่ในตู้แบ่งปันได้เพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ อ่านิทานของคุณครูพี่แนนก็จบแค่นี้นะคะวันนี้ อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อ่าทีนี้นะคะก็นิทานคุณครูพี่แนนก็นำมาฝากเด็กๆของเอเมื่อกี้เจ้าของนิทานที่แต่งชื่ออะไรนะคะ คุณอะไรคะ ใช่ค่ะคุณชีวันนะคะเป็นคนแต่งนิทานเรื่องนี้นิทานเรื่องนี้ชื่อว่าเรื่องอะไรคะเด็กๆยังจำได้ไหมคะ อีเล้งเค้งโค้งไหนพูดสิคะอีเล้งเค้งโค้งเอแล้วตอนนี้อ่าโรคที่กำลังระบาดอยู่คือโรคอะไรคะ โควิด สิบเก้า เวลากินอาหารต้องใช้ช้อนกลางนะคะไปข้างนอกออกไปข้างนอกซื้อของข้างนอกต้องใส่อะไรจำได้ไหมคะ ใช่ค่ะต้องใส่แมส นะคะแล้วก็ระยะห่างที่เราต้องห่างกันกี่เมตรยังจำได้ไหมคะในนิทานเรื่องนี้ สองเมตรนะคะใครเป็นคนบอกให้เด็กๆอยู่บ้านคะ ยังจำได้ไหมคะ ในนิทานคุณหมอกับพยาบาลบอกว่าตอนนี้เด็กๆยังไม่พร้อมที่จะต้องออกข้างนอกก่อนนะคะให้อยู่บ้านเพื่อลดภาระของคุณหมอแล้วก็พยาบาลไปก่อนนะคะ เด็กๆที่เข้าชมวันนี้ก็จะได้เรียนรู้แล้วก็ตอบคำถามของคุณครูพี่แนนนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอที่คุณครูจัดไว้นี้เพื่อว่าให้เด็กๆที่เด็กๆที่ไม่ได้เข้ามาเรียนในวันนี้สามารถดูย้อนหลังได้นะคะ แล้วก็ มีคำถามให้เด็กๆตอบด้วยนะคะแล้วก็อยากให้เด็กๆเนี่ยฝึกขั้นตอนที่คุณครูสอนมาตั้งแต่คลิปที่หนึ่ง สอง สาม สี่จนถึงคลิปที่ห้าของเราในวันนี้นะคะเด็กๆที่เข้ามาเนี่ยรู้สึกว่าจะเก่งนะคะสามารถตอบคำถามของครูได้ มีพัฒนาการทางด้านภาษาการสื่อสารนะคะด้านสติปัญญาการกล้าแสดงออกกล้ามเนื้อมือกล้ามเนื้อใหญ่การออกกำลังกายรู้สึกว่าเด็กๆพร้อมที่จะมาโรงเรียนกับเราแล้วนะคะโรงเรียน Wangdee ก็ยินดีต้อนรับนะคะทุกๆคนนะคะสำหรับการชมคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากผู้ปกครองไว้ว่าเรายังมีคลิป ในวันพฤหัสนี้อาจจะต้องรบกวนผู้ปกครองเนี่ยจัดเตรียมอุปกรณ์นะคะสำหรับกิจกรรมสร้างสรรค์ในวันพฤหัสนี้นะคะ พี่เนนจะฝากไว้ว่าในไลน์เนี่ยคุณครูจะส่งล่วงหน้าให้หนึ่งวันนะคะสำหรับการเตรียมอุปกรณ์สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณผู้ปกครองที่เข้ารับชมคลิปวิดีโอสั้นๆของครูพี่แนนในวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ